ตาวะอีอาวะปะฮืออาอาปออี อีอิโออาวะอุมปะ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 อาออูอีอี ไออาอีตาปะอาไอ ตาเฮียเฮีย
เขียน
เฮีย
บันทึก
ปะอุ
ประจำวัน
และตับวะกอกาเฮีย อะ
โดย
ตอ
เป็นเหตุ
เบเอ
การณ์
อา
เมื่อวาน
เมื่อวา วาเต่า แต่ ตบ
เจ็ดถึงแปด
แต่อืเป
บรรทัด
ปะอะ ลัว
บรรจง
อะตอ
ครึ่ง
เอ
บรรทัด
ปะอะ อ วา
ภาพ
ปะ ปะ อะอ ปะเจ อิปะอาวาอุม โอปะอาออูอีอี อู
เจ็ด
เต
นาฬิกา
อาอา
นาฬิกา
อาอา ตา อืออ อ
ตอนเช้า
กอเตา
หลังจากนั้น
อาอาอา
หลัง
อา
จากนั้น
ตาตา ตา
ฉัน
ตาอาไป อาบอาบ
เปลี่ยน
เมีย เรือปลาแอะตาอีเอา
เช้า
เหงา แล้วไปเฮีย ออก
ออนไลน์
อไอ ใจด้วย
ในช่วง
ใจหัว
เวลา
วิอา
ประมาณ
แอะปะ เบ
แปด
เบ
นาฬิกา
ยาอา
นาฬิกา
อาอีอา
สี่สิบ
อีอี
นาที
อาอีอาอา อีอา อู อา
คลิป
อิ
วีดีโอ
วีอีโออีอู อู โอ ปะไอ ตา อ
ได้จด
ไอโอ
ได้เขียน
ตาเฮีย เอ
ประดิษฐ์
เออี อา
พับ
อู
หนู
ดับอู ตา
กระดาษ
อาอา อเฮีย เอ
พับหนู
ดับอู
เสร็จ
เอ อาอา
ฝึกอ่าน
ปูอา อา
จากเรื่อง
อาเฮีย อี
ที่เรียน
อีเฮียเอล อา
คลิป
เอฟ โอ อู อู
หลังจาก
อาตา เฮีย อไอ
เสร็จแล้ว
ไอเอลอา อาบีอีอา เอ
พักผ่อน
บะอ
พอเย็น
บเอ ตะยู อูตา
ล้างจาน
อาตาป อาบ ไอ เอลอีเอลเอ อับ อูอา เอ บีเอล อาอา
จากนั้น
อาอาเออับอับ อูพีพี เอ
เข้านอน
อาอ ออูอา